ถ้าคุณมี หก สิ่งนี้ ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หนึ่งครับ องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาของแต่ละศาสนาที่เราเคารพแล้วก็ศรัทธานะครับ สอง พระสัทธรรม พระสัทธรรมเปรียบเสมือนกับดั่งเข็มทิศ ที่จะนำทางให้เราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง สาม ครับ พระอริยสงฆ์ ที่เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างศาสนา สี่ ครับ พ่อแล้วก็แม่ แล้วก็รวมไปถึงบุพการี บุพการีในที่นี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นพ่อแม่อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือญาติพี่น้องของเรานะครับ ที่เราที่เขาดูแลเรา จนกระทั่งเกิดมา จนกระทั่งเติบโตมา นี่ก็ถือว่าเป็นบุพการีเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ สี่ครับ อ่าแล้วก็ห้า ห้านะครับ ก็คือ ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาในทาง โลกที่เราให้ความรู้เรานะครับ แล้วก็รวมไปถึง ครูบาอาจารย์ที่ให้ทางความรู้เราทางจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ข้อที่หกครับ ก็คือสัมมาอาชีพที่ทำให้เรานั้นได้มีอาชีพมีงานทำมีรายได้ แล้วก็รวมไปถึงทำให้เรามีรายได้แล้วเนี่ยยังดูแลตัวเองได้ ดูแลสุขภาพเราได้ ยังจุนเจือเหลือครอบครัวได้ นะครับ แล้วก็ผมแถมอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดก็คือการที่เราได้เกิดมาแล้วก็เติบโตมาอยู่ใน แผ่นดินไทยนะครับผมได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ก็เป็นอยู่ได้เพราะ สามเสาหลักของประเทศเลย ก็คือ ประเทศชาตินะครับ แล้วก็ศาสนารวมทุกศาสนาเลยนะครับ แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ สามเสาหลักนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่เราต้องสำนึกรู้คุณนะครับผม ทั้งหมดที่ผมพูดมา หกเจ็ด ข้อเนี่ยนะครับ จะมีสิ่งเดียวกันเลยที่เหมือนกัน ถ้าเรามีสิ่งนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวหน้าในการทางโลกในการทำงาน หรือรวมไปถึงทางด้านจิตวิญญาณในทางธรรม นะครับผม นั่นก็คือคำว่า gratitude หรือจิตสำนึกกตัญญู การสำนึกรู้คุณนั่นแหละครับ ก็ หกเจ็ด ข้อนี้นะครับ ก็ลองไปสำนึกรู้คุณดูนะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าชอบเนื้อหาดีๆ เรื่องราวดีๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจ กดเม้นต์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก ALLAboutMe โชค สำหรับวันนี้ ALLAboutMe โชค สวัสดีครับ